พลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนำกำลังเข้ายึดอายัดทรัพย์สินเป็นบ้านห้าหลังมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทของนางสุชาดาทวยพาหรือเจ๊เพ็ญเครือข่ายยาเสพติดดาบตำรวจมนัสเสือโพอดีตตำรวจสน.ประชาชื่นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดกว่า หนึ่งล้านสองแสนเม็ดที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมครับด้านหลังนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจปปส.ในการตรวจยึดทรัพย์สินของเจ๊เพ็ญนะครับที่ดาบตำรวจมนัสซัดทอดว่าเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายค้ายาเสพติดครับ จุดแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้ายึดอายัดทรัพย์เป็นบ้านสองหลังภายในหมู่บ้านอนันดาตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งนางสุชาดาเป็นผู้ซื้อด้วยเงินสดในราคาหลังละ สี่ล้านสามแสนบาทพร้อมรถยนต์ ฮอนด้า แจ๊ส หมายเลขทะเบียนยผู้หญิงททหาร แปดสี่หนึ่งแปด กรุงเทพมหานครหนึ่งคันที่จอดไว้หน้าบ้านและไม่มีการเคลื่อนย้ายตั้งแต่ดาบตำรวจมนัสถูกจับเจ้าหน้าที่คาดว่ารถคันดังกล่าวนี้เป็นของลูกชายนายสถิตแสงล่าหนึ่งในเครือข่ายที่ยังอยู่ระหว่างการหลบหนี
หลังจากที่ปปส.ได้ขยายผลเรื่องทรัพย์สินที่จะทำการอายัดและยึดเนี่ยก็พบว่าเจ๊เพ็ญก็มีบ้านอยู่บริเวณนี้ห้าหลังนะครับซึ่งสองหลังในจำนวนนี้ปปส.ยืนยันนะครับว่าเป็นที่พักยา สำหรับสองหลังใหม่ที่เรามาดูในวันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับก็เป็นลูกสาวของคนหนึ่งในกระบวนการมาอยู่อาศัย โดยเจ๊เพ็ญเป็นคนจ่ายเงินซื้อด้วยเงินสดในจำนวนเงินหลังละสี่ล้านสามแสนบาทนะครับซึ่งผมก็ได้เรียนกับเจ้าของโครงการว่าการที่มีคนมีเงินสดมาซื้อบ้านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง
นอกจากนี้ยังได้อายัดทรัพย์เป็นบ้านอีกสามหลังที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษา สิบสาม อำเภอคลองหลวงโดยปปส.ตั้งข้อสงสัยว่าทรัพย์สินเหล่านี้มีการนำเงินจากการค้ายาเสพติดไปซื้อขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัศบอกว่าตอนนี้ทางปปส.ทราบแหล่งกบดานของเจ๊เพ็ญแล้วจึงอยากให้มอบตัวโดยเร็วที่สุดหากไม่มอบตัวก็จะดำเนินการจับกุมต่อไป
นั้นกระบวนการยึดทรัพย์เนี่ยถ้าหากเจ๊เพ็ญดูอยู่นะครับดูข่าวอยู่บ้านที่ท่านซื้อและผมยืนอยู่เนี่ยที่ซื้อด้วยเงินสดเนี่ยปปส.ตั้งข้อสงสัยว่าท่านใช้เงินมาจากการค้ายามาซื้อนะครับทั้งห้าหลังในวันนี้แต่ถ้าหากเจ๊เพ็ญมีข้ออ้างว่าเงินที่ได้มาจากการซื้อบ้านได้มาโดยสุจริตก็ขอให้เข้ามามอบตัวแล้วก็แจ้งข้อมูลให้ปปส.นะครับเราก็จะรับฟังข้อมูลแต่ว่าถ้าหากชี้แจงไม่ได้หรือยังหลบหนีต่อไปนั้น ก็เราก็จะยึดทรัพย์ต่อไปนะครับทั้งสมุดบัญชีทั้งเงินอะไรต่างๆและขณะนี้ผมอยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วเราทราบแล้วว่าเจ๊อยู่ที่ไหน นะครับก็จะติดตามเจ๊ต่อไปนะครับ
สำหรับการยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดครั้งนี้เจ้าหน้าที่ปปส.สามารถยึดทรัพย์สินจากนายทิติเพ็งสุข สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นบาท ทรัพย์สินดาบตำรวจมนัสเสือโพ ยี่สิบล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาท ทรัพย์สินนายสถิตนางบัวไข่แสงล่า ยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนบาท ทรัพย์สินนายประวินนางสุชาดาทวยพา ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนบาท และทรัพย์สินนางระพินนายสุเทพคำแฝงอีกจำนวนหนึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ วัชรา ตาคำ รายงาน